สวัสดีครับทุกคนกี้เองนะวันนี้เราจะ พาขึ้น BTS นะครับสำหรับมือใหม่วันนี้เราจะสอนข้อมูลพื้นฐาน ไว้สำหรับการเดินทางว่าขึ้นยังไงซื้อตั๋วยังไงไปฝั่งไหนอะไรยังไงนะครับเดินทางคนเดียวก็ได้นะครับใช้ได้ทุกสถานีนะโอเคตอนนี้เราก็อยู่สถานีเซนต์หลุยส์นะฮะอยู่ชั้นออกตั๋วบัตรโดยสารนะครับทุกคน ก็หลักการเดิมนะครับขั้นตอนแรก สิ่งที่เราต้องทำคือ การซื้อตั๋วนะครับ ซื้อได้2ช่องทางเหมือนเช่นเคยนะฮะ ก็จะมีตู้ จำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะฮะ สำหรับคนที่ไม่มีข้อมูลสงสัยสอบถามพนักงานได้นะฮะเขา ก็จะให้คำตอบข้อมูลได้ทุกอย่างครบนะครับสำหรับคนที่เดินทางไปแล้วสม่ำเสมอนะฮะก็ สามารถซื้อตั๋วได้ที่เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะฮะก็จะเป็นรูปร่างลักษณะนี้นะฮะ โอเค ก็จะมีภาษา ไทยและอังกฤษนะฮะ โอเคเราก็จิ้มที่ภาษาไทยนะ มันก็จะบอกชื่อสถานีสถานีที่เลือกค่าตั๋วโดยสารนะ โอเค พอเราคลิกมาแตะสัมผัสหน้าจอก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เป็นสายสีเขียวเข้มก็สีเขียวอ่อนนะฮะ เราไม่ต้องไปจำชื่อมาสถานีเราหาแค่สถานีที่เราจะไปก็พอนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปบางหว้านะเราก็จิ้มที่บางหว้าเลยอ่ะปุ๊บ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ราคา ก็45 บาทนะ เราไปกี่คนสามารถไปสูงสุดได้10 คนนะฮะเดี๋ยวเรา จะกลับไปที่1 คนฮะ โอเค1 คน45 บาทนะนี่ก็ราคา โอเคสามารถสอดแบงค์เป็นเงินสดได้ที่นี่นะฮะ แล้วก็หยอดเหรียญได้ที่นี่นะฮะแล้วก็คนที่ไม่มีเงินสดฉุกเฉินนะสามารถสแกน ผ่าน QR code ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะชำระผ่าน QR code ฮะเราก็จิ้มไปตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้บริการของ ไทย QR code นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็เข้าไปที่แอป K PLUS ของเรานะฮะ พอเราเข้ามาแล้วเราก็สามารถสแกนจ่าย แบบนี้ได้เลยนะฮะ ปุ๊บ พอเราจ่ายแล้วบัตรก็จะออกมาตรงนี้ทันทีเลยนะครับ เห็นฮะง่ายไหมครับทุกคนซื้อตั๋วบัตรโดยสารเครื่องอัตโนมัตินะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะบัตรของเขานะฮะ จะเป็นแบบนี้เลยแข็งๆนะครับเก็บไว้ดีอย่าทำหายนะ แล้วก็เราเข้าไปที่ทางเข้าเลยนะครับลูกศรสีเขียวนะฮะ หลักการเดิมครับขาเข้าแตะฮะ เขาก็จะเปิดแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราเข้ามาในสถานีแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ สถานีที่เราจะไปฝั่งไหนนะครับ เราต้องสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะฮะ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็สามารถมีป้ายให้ดูนะครับ อันนี้เราจะไปบางหว้า ไปสนามกีฬาคงไม่ใช่นะฮะ เราก็ เดินต่อไป โอเค ตอนนี้เราจะไปบางหว้าเราก็ ขึ้นชานชาลาที่3นะครับทุกคน เราก็ขึ้นมาไดเลื่อนไปนะฮะ ขึ้นไปเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนชานชาลาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นบนชานชาลา ฝั่งที่จะไปบางหว้านะฮะ มาถึงชานชาลาแล้วก็พยายาม ยืนบริเวณเส้นเหลืองนะครับ เห็นไหมฮะว่าเขาจะขีดเส้นเหลืองมาร์กไว้นะฮะ เพื่อ ความปลอดภัยของเรานะฮะเพื่อตกลงไป มันค่อนข้างที่จะอันตรายทีเดียวนะฮะเราก็ ยืนตาม ขั้นตอนกฎระเบียบของเขานะฮะสามารถเลือกยืนได้เลยนะฮะ ลูกศรที่ เฉียงข้างๆแบบนี้นะฮะเรายืนรอนะอันนี้ก็จะเป็นลูกศรออกของคนที่จะ ออกจากขบวนฮะตอนนี้เราก็ รอขบวนมานะฮะ โอเคทุกคนตอนนี้ขบวนก็เข้าสถานีแล้วนะครับเขาก็จะมานิ่มๆแบบนี้นะฮะ เราก็ยืนตามเส้นเหลืองเลยนะฮะ ตามลูกศรเลยนะครับ ประตูก็จะเปิดงี้นะฮะคนก็จะเดินออกเราก็เข้าในสถานีได้ทันทีนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเดินทางกลางคืนนะฮะ วิวข้างทางสวยๆ ด้านล่างเราจะมองไม่เห็นนะมันค่อนข้างที่จะมืดนะครับ เราสามารถดูแผนที่ได้นะฮะว่าเราตอนนี้เราอยู่สถานีไหนนะฮะในขบวนเขาก็จะมีบอกอยู่นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สถานี ตากสินนะฮะตรงสีเขียวๆทุกคนเห็นไหมฮะสีเขียวๆนี่สถานีที่เรากำลังจะไปนะสีแดงนี่คือที่เราผ่านมานะเราสามารถเช็คดูได้นะครับผมก็ประมาณนี้ โอเคตอนนี้เราก็ถึงสถานีบางหว้าแล้วครับทุกคน หลักการเดิมครับเราสามารถลงได้ทุกทางครับสามารถลงไปข้างล่างก่อนถ้าจะเป็นบันไดเลื่อนหรือ บันไดธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราจะ ลงบันไดธรรมดาไปนะครับออกกำลังกายนะฮะ โอเคครับพอเรามาถึงชั้น ออกตั๋วบัตรโดยสารแล้วนะครับทุกคนหลักการเดิมครับเรา ดูป้ายก่อนฮะว่าเราจะออกไปไหนนะฮะ แต่ละสถานีก็จะมี ประตู1ประตู2ว่ากันไปตามลำดับนะฮะอันนี้ก็ดูป้ายได้เลยนะฮะประตู ก็มีตั้งแต่3 4 5นะฮะเดี๋ยวเราจะออกทางออกที่3นะฮะเราก็ไปตามลูกศรได้เลยนะ ทีนี้เราจะออกนะครับทุกคนเราก็นำบัตรที่เราซื้อมานะครับก็เป็นลักษณะนี้นะ ขาออกจะต่างจากขาเข้าคือขาเข้าแตะ แต่ขาออกสอดไปนะฮะ สอดไปตรงนี้เลยนะ ก็จะกินบัตรไปนะฮะเราก็ออกได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เองนะฮะง่ายไหมครับทุกคนสำหรับคนที่ นานๆเดินทางกับรถไฟฟ้าทีหรือว่า คนที่มาจากต่างจังหวัดนะฮะก็ใช้หลักการง่ายๆนะครับเบื้องต้นก็หาที่ซื้อตั๋วกันครับเลือก ช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วหรือตู้ขายตั๋วอัตโนมัตินะฮะไม่มีข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมแนะนำให้ไปซื้อตั๋วที่ ตรง ticket ดีกว่านะจะได้สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมกันหลงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ถ้าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆจะมีความรู้อะไรใหม่ๆแบ่งปันก็ จะอัปเดตเรื่อยๆทางช่องทางนี้นะครับส่วนคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องกลับก่อนแล้วนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ